ตัวที่สองอ่ะ พลาดเป้าได้แล้วได้แล้ว บางคนไม่เคยเห็นนะ ว่าเอ้ยงูมันกินอาหารยังไงวะนี่ วันนี้คุณหนึ่งมาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นว่า งูเขากินแบบไหน พันธุ์อะไรนะ
Honduran Milk Snake
เจ้าตัวนี้ พันธุ์ Honduran Milk Snake ใครถามคุณหนึ่งทีไรคุณหนึ่งก็ตอบไม่ถูกสักที มันชื่อแม่กำไลนะคะเป็นงูตัวเมีย คุณหนึ่งเลี้ยงไว้ทำไม อ๋อเดี๋ยวจะทำฟาร์มงูค่ะ <laughs> ขาย คือเขาดีอย่างนะเขาไม่แบบอยู่แต่ในกล่องอ่ะเขาก็อยู่ของเขาวันๆนึงก็นอนขดอยู่อย่างนั้น บางทีก็จะออกมาเลื้อยบ้างอะไรบ้างถ้าร้อนก็จะมาแช่น้ำแล้วเขาก็ ขี้แค่วันเดียว คุณหนึ่งมีพิษไหมไม่มีค่ะ จับเล่นได้ นี่เห็นไหมงับงับเข้าไปแล้วค่ะ มันเป็นธรรมชาติเห็นไหมคะเขาไม่มีมือไม่มีแขนไม่มีขานะแต่เขาก็กินได้นะ ธรรมชาติเขาก็สรรสร้างมาสำหรับแต่ละคนนะ คุณหนึ่งมันโตอีกไหมโตอีกค่ะ มันโตได้อีก ผสมพันธุ์ได้อู้น่ะเมื่อเขาอายุขวบหนึ่ง
2 ปี
2 ปีอ้าว2 ปีถึงจะผสมพันธุ์ได้นะคะ Honduran Milk Snake นี่ชื่อแม่กำไลค่ะ ตัวนู้นชื่อไอ้ดื้อไปละ แมว ที่คุณหนึ่งบอกมันเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายคือเขาอยู่แต่ในกล่องเขาไม่ได้ออกมาเพ่นพ่านนะคะ บางทีเรานี่แหละจะไปยุ่งกับเขาคือจับเขามาเล่น อันนี้ตัวที่สอง เนี่ยเขาก็มีวิธีการกินของเขาเนาะ นอนย่นเข้าไปแล้วค่ะกระดึกกระดึกเข้าไปแล้ว ขยับหน่อยขยับหน่อย เห็นไหมคะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เห็นไหมอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเคลื่อนไปค่ะ อย่าเอานิ้วไปแหย่เขาตอนนี้นะเพราะว่าเขากำลังกินเขาจะนึกว่าเราเป็นเหยื่อเขา ตัวที่สามมาแล้วค่ะ อิ่มเหรอ
ไม่มันฉกไม่โดน
มองไม่เห็นวะ
เริ่มหนี เริ่มฉกไม่โดนมันจะเริ่ม
ได้แล้ว เอาหางขาด เฮ้ยถ้วยนี้เธอเขียนไว้เลยว่าเป็นของไอ้เจ้ากำไร งับงับงับ เอาหางมาปิดไว้นะคะแอบแอบ เก็บแยกไว้เลยก็ได้ใส่ใต้
ไม่เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างบนใส่ก่อน
เสร็จเรียบร้อย3ตัว เห็นไหมคะเลี้ยงง่ายค่ะ ที่เขาก็อยู่ในที่ของเขาอ่ะเขาก็ไม่ออกมาวุ่นวาย
อะไร
ชวนขึ้นห้อง โอเค วันนี้ก็ ให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนี่ความไวของเขานะคะ อันนี้เป็นกล่องของเขาค่ะเขาจะเข้าไปแอบอยู่ในนั้น ตอนนี้เต็มแล้ว